ครับคุณนิติการต้องไปติดตามประเด็นข่าวหนึ่งซึ่งก็ถือว่าเป็นหน้าหนึ่งในสหรัฐวันนี้นะครับเกี่ยวข้องกับประเด็นสงครามในกาซา
ค่ะ เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่ทหารแห่งกองทัพอากาศสหรัฐผู้หนึ่งนะคะ เสียชีวิตหลังจากจุดไฟเผาตัวเองหน้าสถานทูตอิสราเอลในกรุงวอชิงตันเมื่อวันอาทิตย์ค่ะ เพื่อที่จะต่อต้านการรุกรานที่เกิดขึ้นในกาซาตามรายงานของ AP นะคะ โดยพลทหารอากาศแอรอนบุชเนลวัย 25 ปีจากซานอันโตนิโอรัฐเท็กซัส เสียชีวิตจากอาการบาดเจ็บจากไฟเผา ตามการเปิดเผยของสำนักงานตำรวจกรุงวอชิงตันในวันจันทร์ AP รายงานว่าเมื่อเวลาประมาณ 13 นาฬิกาของวันอาทิตย์ค่ะบุชเนลเดินตรงไปยังสถานทูตอิสราเอลในกรุงวอชิงตัน จากนั้นได้เริ่มจุดไฟเผาตัวเองพร้อมถ่ายวิดีโอ live streaming ทางสื่อสังคมออนไลน์ Twitch ไปด้วย ผู้ใกล้ชิดกับเหตุการณ์ได้เล่ากับ AP ว่าในช่วงหนึ่งบุชเนลได้พูดขึ้นว่าตัวเขาจะไม่ต้องร่วมกระทำผิดในการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์อีกต่อไป โดยวิดีโอดังกล่าวนั้นถูกลบไปจากแพลตฟอร์มในเวลาต่อมา กองทัพอากาศสหรัฐมีแถลงการยืนยันในวันจันทร์ค่ะว่าผู้ที่จุดไฟเผาตนเองเมื่อวันอาทิตย์ เสียชีวิตจากอาการบาดเจ็บเมื่อคืนที่ผ่านมา โดยทางกองทัพอากาศจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมหลังจากที่แจ้งให้ญาติของผู้เสียชีวิตรับทราบแล้วค่ะ เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นขณะที่นายกรัฐมนตรีอิสราเอลเบนจามินเนทันยาฮูกำลังเสนอแผนปฏิบัติการทางทหารที่เมืองราฟาทางตอนใต้ของกาซาให้ทางคณะมนตรีของเขาพิจารณา ท่ามกลางเสียงตำหนิวิจารณ์จากนานาชาติที่อิสราเอลโจมตีสังหารประชาชนจำนวนมากในกาซารวมทั้งข้อกล่าวหาว่าอิสราเอลกำลังกระทำการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวปาเลสไตน์ ทางอิสราเอลออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหานี้พร้อมกับยืนยันว่าได้ทำสงครามกับกลุ่มฮามาสภายใต้ข้อกำหนดตามกฎหมายระหว่างประเทศทุกประการ และเมื่อเดือนธันวาคมค่ะทางสถานกงสุลอิสราเอลในนครแอตแลนตารัฐจอร์เจีย แจ้งว่ามีผู้จุดไฟเผาหน้าสถานกงสุลและพบธงปาเลสไตน์ตกอยู่ในบริเวณที่เกิดเหตุนะคะ ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นหนึ่งในการประท้วงอย่างสุดโต่งทางการเมืองที่เกิดขึ้นในสงครามครั้งนี้ค่ะ
ครับนั่นก็เป็นข่าวเศร้าที่เกิดขึ้นในสหรัฐนะครับไปดูกันที่สถานการณ์จริงที่ตะวันออกกลางบ้างนะครับสำนักงานนายกรัฐมนตรีอิสราเอลเบนจามินเนทันยาฮูประกาศในวันจันทร์ครับว่ากองทัพอิสราเอลได้เสนอแผนอพยพประชาชนชาวปาเลสไตน์นับแสนคนออกจากเมืองราฟาทางใต้ของฉนวนกาซาให้กับทางคณะรัฐมนตรีพิจารณาแล้วก่อนที่จะใช้ปฏิบัติการทางทหารเพื่อกำจัดกลุ่มฮามาสในเมืองดังกล่าวครับ สหรัฐซึ่งเป็นพันธมิตรสำคัญที่สุดของอิสราเอลในการทำสงครามกับกลุ่มฮามาสได้กล่าวเตือนรัฐบาลอิสราเอลเรื่องการใช้กำลังทหารภาคพื้นดินในเมืองราฟาซึ่งอยู่ติดกับพรมแดนอียิปต์โดยไม่มีการอพยพผู้ลี้ภัยหลายแสนคนออกจากเมืองดังกล่าวอย่างปลอดภัยเสียก่อนครับ ทางนายกเนทันยาฮูยืนยันว่าการโจมตีอย่างต่อเนื่องที่เมืองราฟาจะทำให้อิสราเอลกำชัยชนะอย่างเด็ดขาดเหนือกลุ่มฮามาสได้ในเวลาเพียงไม่กี่สัปดาห์ อย่างไรก็ตามแถลงการของอิสราเอลในวันจันทร์มิได้ระบุว่ามีแผนจะนำบรรดาผู้ลี้ภัยชาวปาเลสไตน์ที่อพยพออกจากเมืองราฟาไปอยู่ที่ไหน โดยทางอียิปต์ยืนยันว่าจะไม่เปิดพรมแดนรับผู้ลี้ภัยเหล่านั้นเข้าประเทศ ในขณะที่พื้นที่ส่วนอื่นๆของกาซาก็ถูกอิสราเอลทำลายจนย่อยยับในช่วง 5 เดือนที่ผ่านมาครับ กระทรวงสาธารณสุขของกาซาเปิดเผยว่ามีชาวปาเลสไตน์ในกาซาถูกสังหารไปแล้วเกือบ 30,000 คน ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงและเด็ก ขณะที่อิสราเอลระบุว่าได้สังหารนักรบกลุ่มฮามาสไปกว่า 12,000 คนเช่นกัน ทางสหประชาชาติก็แสดงความกังวลว่าการใช้ปฏิบัติการทางทหารของอิสราเอลในเมืองราฟาที่เต็มไปด้วยผู้ลี้ภัยนั้นจะยิ่งทำให้สถานการณ์ด้านมนุษยธรรมในพื้นที่ดังกล่าวเลวร้ายลงไปอีก เลขาธิการใหญ่ UN อันโตนิโอ กูเทเรสกล่าวว่าการโจมตีของอิสราเอลในเมืองราฟาจะไม่เพียงแค่สร้างอันตรายต่อชาวปาเลสไตน์กว่า 1 ล้านคนที่หลบภัยอยู่ที่เมืองนี้ แต่จะถือเป็นการตอกตะปูตอกสุดท้ายเพื่อปิดตายโครงการความช่วยเหลือของสหประชาชาติด้วยครับคุณนิติการ
ค่ะทางกองทัพอิสราเอลเปิดเผยในวันจันทร์ด้วยนะคะว่าได้เข้าโจมตีลึกเข้าไปในเลบานอนค่ะมุ่งเป้าไปที่กลุ่มติดอาวุธเฮสบอลลาซึ่งแหล่งข่าวรายงานว่ามีการโจมตีใกล้เมืองบาอัลเบกในเลบานอนและคาดว่ามีผู้เสียชีวิต2รายนะคะในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาอิสราเอลและกลุ่มเฮสบอลลาซึ่งเป็นพันธมิตรของกลุ่มฮามาสในกาซาโจมตีใส่กันและกันอย่างต่อเนื่องจนเกิดความกังวลว่าสงครามระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสนั้นอาจลุกลามไปยังพื้นที่อื่นในตะวันออกกลางค่ะเมื่อวันจันทร์อิสราเอลระบุว่าหนึ่งในโดรนของตนบินเข้าไปในเลบานอนถูกยิงตกด้วยขีปนาวุธขณะที่เฮสบอลลายืนยันว่าระบบป้องกันตนเองทางอากาศนั้นสามารถยิงโดรนของอิสราเอลตกได้1ลำค่ะและในวันจันทร์อีกเช่นกันนะคะนายกรัฐมนตรีของชาวปาเลสไตน์โมฮัมเหม็ดเทเยได้ประกาศลาออกจากตำแหน่งนะคะเพื่อปูทางให้มีการเปลี่ยนแปลงในรัฐบาลของชาวปาเลสไตน์ซึ่งชาติตะวันตกรวมทั้งสหรัฐเองก็หวังจะให้เป็นผู้ปกครองฉนวนกาซาหลังสงครามสิ้นสุดลงในปัจจุบันรัฐบาลของชาวปาเลสไตน์คือผู้ปกครองเขตเวสต์แบงก์แต่ไม่มีอำนาจเหนือฉนวนกาซานะคะหลังจากกลุ่มฮามาสชนะการเลือกตั้งเมื่อปี 2007 ค่ะโดยนายกผู้นี้กล่าวในการประชุมคณะรัฐมนตรีว่าความท้าทายสำหรับขั้นต่อไปจำเป็นต้องมีรัฐบาลชุดใหม่และการบริหารจัดการทางการเมืองเพื่อรับมือกับความจริงบทใหม่ในฉนวนกาซาค่ะคุณนพรัตน์